สวัสดีค่ะ พบกับแพรแน่นอนว่าแพรจะต้องมีที่เที่ยวที่กินอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้เนี่ยแพรคอนี้จากกรุงเทพมาที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ แพรมีซูเปอร์มาร์เก็ตมาแนะนำค่ะ บอกเลยว่าถูกใจพ่อบ้านแม่บ้านสายช็อปอย่างแน่นอน ซึ่งมาพร้อมกับสโลแกนสดทุกวันคุ้มทุกวัน แต่ว่าจะเป็นที่ไหนไปดูกันเลย และเราก็มาถึงกันแล้วค่ะ ที่ที่แพรจะพาคุณผู้ชมมาในวันนี้ CP Fresh ค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นสาขาแรกตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็น Fresh Destination สำหรับผู้บริโภคที่เน้นอาหารที่มีคุณภาพ ทั้งสดสะอาดปลอดภัย และยังเป็นศูนย์รวมอาหารพร้อมปรุงและอาหารพร้อมทาน ที่คัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทั้งในท้องถิ่นและทั่วโลกค่ะ นี่แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแพร คุณแพรรบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรณชาชนกนะคะ มาจากโครงการเถ้าแก่ของ CP ค่ะ
นี่คุณแพรคะ ถามหน่อยว่า CP Fresh เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ CP Fresh นะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตรูปแบบใหม่ของทางเครือ CP ค่ะ คอนเซปต์ของ CP Fresh นะคะ คือเราต้องการเหมือนเป็นครัว
ค่ะ
ของทุกคนค่ะ ทุกคนเข้ามาจะสังเกตได้ว่าสัดส่วนสินค้าประมาณ 80% จะอยู่ที่ของสดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ไข่ กุ้งปลา ผักผลไม้ค่ะ ของสดของที่นี่เนี่ยเกิดจากการที่เราไปส่งเสริมเกษตรกรชาวประมง แล้วก็เอาสินค้าตัวเนี้ยมาขาย ซึ่งบางอย่างเนี่ยเราก็จะขายในนามเขาเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าต่อไปเขาอยากที่จะขยายสเกลให้มันใหญ่ขึ้น ทางเราเองก็พร้อมที่จะส่งผู้เชี่ยวชาญไปช่วยเหลือ แล้วก็เป็นช่องทางกระจายสินค้าให้ทั้งประเทศ เพื่อให้เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร แล้วก็ชาวประมงต่างๆค่ะ
ที่นี่เนี่ยมันต่างจากซูเปอร์มาร์เก็ตอื่นๆทั่วไปยังไงบ้างคะ
อ๋อที่นี่เนี่ยเราจะเน้นสดทุกวันคุ้มทุกวันค่ะ
ทำไมถึงต้องมาสร้างที่นี่เป็นสาขาแรกคะ
เป็นเพราะว่าปากช่องเขาใหญ่เนี่ยมีความผูกพันกับทาง CP ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในมุมของสถาบันผู้นำที่พัฒนาผู้นำรุ่นใหม่ๆก็อยู่ที่นี่ค่ะ ต่อไปเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองของปากช่องของโคราชก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเมืองที่ถือว่าอากาศดีแถมอยู่ใกล้กรุงเทพด้วยค่ะ
แพรได้ยินมาสักพักแล้วค่ะเกี่ยวกับเรื่องโครงการเถ้าแก่ของทาง
ค่ะ
CP
ค่ะ
คืออะไรคะ
ตรงตัวเลยค่ะว่าเป็นโครงการเถ้าแก่คือซึ่งเถ้าแก่ในมุมนี้คือต้องการสร้างคนหนึ่งคนที่รู้ทุกเรื่องพอเขารู้ทุกเรื่องปุ๊บใช่ไหมคะเขาก็จะทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะมาเป็นผู้นำในอนาคตของเครือ
อ่าฮะ ค่ะ
CP ค่ะ
แล้วหน้าที่ของเถ้าแก่จากทาง CP นี่คือมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตั้งแต่เข้ามานะคะแพรเองไม่เคยมี
ค่ะ
JD ไม่เคยมีหน้าที่
อ่าฮะ
ไม่เคยมีใครบอกว่าต้องทำงานอะไรแต่ตั้งแต่เข้ามาคือคิดเองทำเองทดลองเองเลยค่ะ
โอ้
ค่ะเพราะว่าคือท่านประธานอาวุโสเนี่ยมองว่าการที่คนเราเนี่ยจะเป็นเถ้าแก่ได้ต้องไปลงมือทำค่ะ
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นในมุมของ
ม
CP เนี่ย CP เองก็เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ๆได้ทดลองทำตามสิ่งที่เขาอยากทำ
ค่ะ
CP Fresh ตัวนี้ค่ะก็เป็นโปรเจกต์ใหม่
ค่ะ
ที่ทางเครือ CP ไม่เคยทำสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราทำ CP Fresh ตัวนี้ค่ะคือเรามองว่าเราอยากที่จะส่งต่อของดีๆหมูไก่ไข่กุ้งที่เป็นของสดที่เป็นของดีจริงๆให้กับผู้บริโภคพอพื้นฐานมันดีปุ๊บโรคต่างๆก็น้อยลง
ค่ะ อืม อืม
แล้วเราก็เลยมองว่าวิธีนี้จะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็ส่งเสริมให้คนไทยสามารถที่จะมีความสุขมากขึ้นได้จากรากฐานที่หลายๆคนอาจจะมองข้าม
โอ้โหพูดขนาดนี้แพรอยากจะลองไปเดินดูรอบๆแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวคนที่จะพาเดินไปดูรอบๆเนี่ยจะชื่อซังซังค่ะคือซังซังเป็นเพื่อนซีของแพรนะคะซึ่งเป็นเถ้าแก่เหมือนกันค่ะที่ทำโครงการนี้ด้วยมาด้วยกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะแล้วก็เป็นคนสำคัญเลยค่ะในการที่ผลักดันให้ร้านนี้เกิดขึ้นค่ะ
อืม อืม ได้เลยเดี๋ยวเราไปถามข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณซังซังสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแพรมากๆเลยค่ะ
ได้ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ไส้กรอก BKP อร่อยได้มาตรฐานฮาลาล
นี่เมื่อสักครู่คุณแพรส่งไม้ต่อมาให้คุณซังซังบอกว่าคุณซังซังเนี่ยจะพาเดินรอบเลยคุณซังซังแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีค่ะซังซังนะคะเป็นทางทีมเถ้าแก่จากเครือเจริญโภคภัณฑ์เช่นกันค่ะดูแลร้านนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มหา location วาง concept branding ต่างๆเลยค่ะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยพอร้านสร้างเสร็จก็ดูเรื่องของความเรียบร้อยต่างๆในร้านหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นหนึ่งในทีมของโครงการเถ้าแก่ที่ดูแลโครงการนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นทีมใหญ่เลยทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ
โอเคค่ะงั้นเรามาพูดถึงร้านนี้กันบ้าง
ค่ะ
ที่นี่ที่คือแบ่งเป็นกี่โซนนะคะ
หลักๆอะค่ะถ้าเป็นโซนใหญ่ๆจะแบ่งเป็น6โซนด้วยกันค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโซนเริ่มต้นเนี่ยที่เดินประตูปะเข้ามาจะเจอก่อนเลยก็จะเป็นโซนผักผลไม้ค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะฮะ อ๋อนี่เราจะมาเริ่มโซนนี้กันก่อนเลย
เริ่มจากโซนนี้ก่อนโซนแรกค่ะ
ได้ค่ะ ผักผลไม้ของเรานี่คือมีดีอะไรคะ
เราเอาของดีจากในท้องที่ก็คือที่เนี่ยเป็นที่ปากช่องอะค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเอาของดีจากเกษตรกรต่างๆเนี่ยเข้ามาขายในร้าน
อื
แล้วก็ไม่เพียงแต่เอาของเกษตรกรมาขายอย่างเดียวแต่เราเข้าไปส่งเสริมให้กับเกษตรกรด้วยอย่างเช่นทำยังไงให้เขามีผลผลิตที่มากขึ้นแล้วก็รับซื้อผลผลิตเนี่ยมากระจายไม่เพียงแต่ในร้านเท่านั้นแต่ยังสามารถกระจายต่อไปยังทั่วประเทศให้กับเกษตรกรด้วยค่ะ
ม ค่ะ อืม อันนี้คือมีทั้งผักสลัดแล้วก็เป็นพืชผักสวนครัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีครบทุกเมนูอยากทำเมนูไทยเมนูฝรั่งมีครบหมดเลยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะที่สำคัญคือที่ร้านเราอะค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยมาถึงเอ๊ะคิดไม่ออกวันนี้อยากทำเมนูอะไรดีเราจะมีน้องพนักงานยิ้มหวานๆนะคะคอยให้บริการลูกค้าสามารถสอบถามจากน้องได้เลยว่าวันนี้คิดไม่ออกทำเมนูอะไรน้องแนะนำหน่อยค่ะ
หูดีมากเลยอะสำหรับเป็นแบบว่าแม่บ้านมือใหม่อะไรอย่างนี้ที่แบบเราอาจจะไม่รู้เนาะเรื่องข้อมูลอะไรอย่างนี้ก็จะมีพี่ๆมาให้ข้อมูลด้วยดีงามมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โหโซนนี้ลูกค้าเยอะมาก
ค่ะ
อันนี้คือ
เป็นโซนไฮไลท์เลย
อืม
ส่วนใหญ่เราจะเป็นเน้นเนื้อสัตว์คุณภาพจากทาง CP ค่ะ จะมีทั้งเนื้อหมูไก่แล้วก็มีเป็ดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นความพิเศษก็คือจะมีเนื้อวัวพรีเมียม import จากต่างประเทศด้วยค่ะ
มีโซนเนื้อแกะออสเตรเลียด้วย
ค่ะ ไม่ต้องไปไกลอย่างเลยนะคะ
แล้วเขา
มาคนปากช่องเนี่ยมาที่ร้านนี้ได้จบครบทุกอย่าง
โอ้โหนี่ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะเพราะว่าแน่นอนว่าปากช่องโคราชเนี่ยคือถือว่าเป็นเมืองแห่งสเต็กผู้ประกอบการหลายๆคนก็สามารถมาซื้อเนื้อจากที่นี่ได้
ค่ะ ร้านอาหาร ใช่ค่ะ โดยถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการไม่ถนัดมาซื้อเองเนี่ยสามารถสั่ง Delivery ได้นะคะ เรามีบริการส่งฟรีไปถึงร้านอาหารโรงแรมของเขาเลยค่ะ ความพิเศษอีกส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะ เราจะมีในส่วนของไก่แล้วก็หมูที่เป็นแบบพรีเมียมก็คือมีหมูคุโรบุตะ
หมูคุโรบุตะ
ค่ะแล้วก็เป็นไก่ก็คือไก่เบญจา
คุณผู้ชมก็จะคุ้นเคยกันอย่างดีนะเพราะว่าเราเนี่ยได้ลองชิมบ่อยมากเลย
ไก่เบญจาตัวนี้ค่ะเป็นไก่สายพันธุ์พิเศษของทาง CP ที่เราเลี้ยงด้วยข้าวกล้องด้วยนะคะแล้วก็ความนุ่มของมันเนี่ยจะมีมากกว่าไก่ปกติถึง 55% กินแล้วจะมีความนุ่มฉ่ำน้ำนะคะอร่อยทำอะไรก็อร่อยค่ะ
นี่แล้วนอกจากไก่เบญจาเนี่ยเขาก็ยังมีหมูดำคุโรบุตะความพิเศษของหมูดำคุโรบุตะเนี่ยมันแตกต่างจากหมูธรรมดาไงคะ
ค่ะ จริงๆอันนี้ต้องเทสนะคะต้องลองกินแล้วทุกคนจะติดใจหมดเลยเพราะว่ากินเนี่ยมันจะมีความนุ่มกว่าหมูปกติทั่วไปค่ะ
เนาะ ซึ่งอันนี้แพรขอ confirm เลยค่ะเพราะว่าแพรลองชิมบ่อยมากๆเลยหมูดำคุโรบุตะเนี่ยบอกเลยว่ามันมีความนุ่มมีความฉ่ำมากๆเลย
ค่ะ
สุดยอดต้องลองค่ะ อันนี้คือเป็นส่วนของอาหารทะเลบ้างแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะเห็นความสดความอลังการเลยค่ะ
อู้แล้วก็มีเยอะมากๆเลย
มุมนี้ค่ะจะเป็นปลาที่มาจากทะเลเลยโดยที่เราก็เป็นการไปส่งเสริมชาวประมงท้องถิ่นนะคะจากภาคใต้ด้วยแล้วก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นกุ้งก็คือกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
CP Pacific ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สิ่งที่เป็น
ค่ะ
pain point เขาเลยคือการที่เขาอยากกินของสดๆแล้วเขาไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนเราก็เลยเหมือนกับยกืทะเลมาให้กับเขาที่ปากช่องเลยค่ะ
อือหือ อ ม
ลูกค้าท่านไหนมาเนี่ยอยากที่จะให้น้องๆเนี่ยช่วยนึ่งให้ทอดให้แล้วก็มีบริการนี้ให้ฟรีด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดด้วย
โอ้โห คือดีงามมากเลยอะ
ค่ะ
โอ้โหส่วนตรงนี้คือต้องบอกเลยว่าอลังการล้านแปดมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นส่วนอะไรคะ
โซนนี้นะคะเป็นโซน Live Tank ค่ะก็คืออย่างที่บอกไปว่าปากช่องเนี่ยอยู่บนภูเขา
ค่ะ
แล้วเขาจะหาของทะเลสดๆเนี่ยหายากมาก
ถูกต้อง
สิ่งที่เราทำมาก็คือยกทะเลมาให้กับเขาถึงนี่เลยค่ะ
โอ้โห นี่คือยกทั้งทะเลมาเลย
สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกในการที่จะไปปรุงเองนะคะให้น้องๆปรุงให้ได้หรือว่าถ้าอยากที่จะกลับไปปรุงเองเนี่ยก็สามารถที่จะให้น้องๆเนี่ยน็อกปลาให้ได้เหมือนกัน
ค่ะ อื
หรือถ้าเกิดว่าอยากขนไปแบบเป็นๆเลยกลับไปบ้านก็ทำได้ค่ะ
ม โอ้โห คือบริการครบทุกอย่างเลย ตามที่ลูกค้าต้องการเลย
ค่ะ
นี่มาถึงโซนที่ 4 ของเราโซนนี้เป็นโซนอะไรเอ่ย
ค่ะ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่รวมพวกอุปกรณ์ของเครื่องครัวต่างๆนะคะของใช้ต่างๆในครัวเนี่ยหาได้ที่โซนนี้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวสารค่ะไข่ไก่ด้านนี้นะคะหรือว่าจะเป็นพวกเครื่องปรุงซอสต่างๆค่ะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เราจะมีขายพวกอาหารพร้อมปรุงค่ะ
ค่ะ นี่ อืม ค่ะ และในบริเวณตู้แช่มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ไล่ไปเลยนะคะก็จะมีตั้งแต่อาหารแช่แข็งค่ะพวกแฮมไส้กรอกต่างๆจนถึงพวกเครื่องดื่มแล้วก็พวกนมต่างๆด้วยค่ะแล้วก็สำหรับลูกค้าเนี่ยที่อยากจะหาพวกอุปกรณ์อย่างเช่นพวกกระทะตะหลิวหม้อต่างๆที่นี่ก็มีด้วยค่ะ
อือหือ นี่ไง ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยมาแคมปิ้งที่เขาใหญ่แล้วยังหากระทะไม่ได้
ค่ะ
มาแวะที่นี่ที่นี่เขาก็มี
มาแวะได้เลย
กระทะตะหลิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่มาถึงโซนนี้กันบ้าง โซนนี้เป็นอะไรเอ่ย
ค่ะ โซนนี้ค่ะชื่อมุมปรุงอร่อยค่ะ
มุมปรุง
ฟังชื่อแล้วก็แน่นอนต้องเป็นของกินอร่อยๆนะคะ ค่ะก็คือมุมนี้ค่ะจะเป็นมุมที่สามารถเลือกของได้เลยว่าวันนี้อยากทานเมนูพิเศษเป็นอะไรโดยเมนูของเราค่ะจะเน้นเมนูที่เวลาหาทานเนี่ยต้องไปทานที่ภัตตาคารร้านอาหาร
อือหือ
แต่เราเนี่ยยกมาให้ที่ร้าน CP Fresh เลยยกตัวอย่างเช่นขาหมูเยอรมันค่ะสเต็กหมูคุโรบุตะอย่างเงี้ยค่ะซี่โครงหมูพริกไทยดำค่ะเมนูพวกนี้ปกติจะราคาค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดว่ามาที่ร้านนี้ค่ะคุณจะได้กินของอร่อยในราคาที่คุ้มค่าค่ะ
โอ้ ค่ะ อือหือ ค่ะ มาถึงโซนสุดท้ายของเราบ้างค่ะ โซนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
โซนนี้เนี่ยหันไปเห็น True เลยนะคะก็คือแน่นอนเลยค่ะเหมือนเรายก
อืม
True Shop มาไว้ที่ร้าน CP Fresh เลยค่ะ
อื
ค่ะลูกค้าอยากทำบริการอะไรเนี่ยสามารถทำที่นี่ได้ครบจบทุกอย่างเลยหรือว่าบริการหลังการขายอยากที่จะจ่ายเงินติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยทั้งหมดทำได้ที่นี่เลยค่ะ
ม ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สมกับเป็น CP Fresh สดทุกวันคุ้มทุกวันจริงๆเลยค่ะ งั้นให้คุณสังสังฝากร้านหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะรวมถึงคนที่มาปากช่องทุกคนค่ะอยากที่จะให้มาทดลองประสบการณ์สัมผัสกับของสดทุกอย่างนะคะที่ร้าน CP Fresh ได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกมาที่ร้านแน่นอนค่ะ เรามีบริการ Delivery ส่งฟรีถึงบ้านเลยค่ะ
ซึ่งสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนคะ
ค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลผ่านทาง Facebook CP Fresh ปากช่องค่ะ หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์นะคะ ติดตามข้อมูลโปรโมชั่นดีๆทุกวันเลยค่ะ ที่ @cpfreshpc ค่ะ
แล้วที่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ที่นี่นะคะตำแหน่ง location หาง่ายมากค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่กลางเมืองปากช่องเลย อยู่ตรงข้ามกับสวนสาธารณะเขาแคนค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราเปิดให้บริการเนี่ยตั้งแต่ 6 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ
ก็คือสามารถแวะมาที่นี่กันได้บอกเลยว่าที่นี่คือรวมของดีของคุณภาพที่เขาคัดสรรมาอย่างดีจริงๆเลย แล้วก็อยากให้มีอย่างนี้เยอะๆมากๆเลยอ่ะเมื่อไหร่จะไปที่กรุงเทพบ้างคะ
อดใจรออีกนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปที่กรุงเทพแล้วค่ะ เพราะว่าอยากที่จะให้คนทุกคนทั่วประเทศไทยเนี่ยได้ทานของดีค่ะ
ค่ะ อันนี้อดใจรออีกนิดเดียวเดี๋ยวจะมีเป็น CP Fresh เนี่ยไปทั่วประเทศไทยเลย
ค่ะ
CP Fresh CP Fresh สดทุกวัน คุ้มทุกวัน ที่ CP Fresh.
ใหม่สเต็กเนื้ออกไก่โมชิโอะทำจากอกไก่ลอกหนังเบญจา หอม นุ่ม ฉ่ำ ความอร่อยที่เราอยากให้คุณได้ลิ้มลอง
มาถึงแล้วค่ะ Daydreaming Cafe ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นหนึ่งในคาเฟ่ที่ใครมาเขาใหญ่เนี่ยต้องมาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ ลงโซเชียลมีเดียค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ที่สวยๆนะคะ แต่ว่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่นี่เนี่ยก็เด็ดไม่แพ้กันเลยค่ะ นี่แล้วตอนนี้เราอยู่กับคุณไอซ์ค่ะ ซึ่งเป็น head chef ของร้าน Daydreaming Cafe สวัสดีค่ะนี่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักพี่ไอซ์เนี่ยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่สงกรานต์เตชะณรงค์และซึ่งร้านนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่ในบริเวณของโบนันซ่าเขาใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
อยากทราบความเป็นมาของร้านนี้มากเลยค่ะทำไมถึงเป็น Daydreaming ค่ะ
ก็จริงๆพี่การเขาก็มี concept ว่าแบบเราอยู่ที่นี่มา30กว่าปีแล้วใช่ไหมครับแล้วคราวนี้พี่การเขาแบบมาเดินผ่านตรงนี้แล้วก็แบบเหมือนเห็นในความฝันตอนกลางวันว่าแบบเฮ้ยเราทำร้านแบบนี้ได้เราทำ concept แบบนี้ได้อยากจะให้เป็นแบบปิกนิกนั่งใน park chill ๆเหมือนที่เมืองนอกใช่ไหมครับก็จะมีอาหารพวกปิกนิกอาหารพวกพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเห็นในความฝันของเขาตอนกลางวันนะครับก็เคยเรียกว่า ร้าน Daydreaming ครับ
เราเชฟไอซ์นี่คือเป็นเชฟมานานหรือยังคะ
ก็ตอนที่เกิดที่อเมริกาก็ทำอาหารร้านอาหารประมาณ 10 ปีทำร้านอาหารไทยกับร้านญี่ปุ่น แล้วก็ตอนที่ย้ายไปญี่ปุ่นก็ไปอยู่ญี่ปุ่นมาประมาณ 11 ปี แล้วก็เปิดร้านอาหารที่นั่น 6 ปี
ที่ร้านนี้เขาเด่นเรื่องอะไรคะ
ก็หนึ่งก็จะเป็นส่วน architecture คนเขาจะมาถ่ายรูปตัวกับตัว
ค่ะ
A-frame ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สองก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มอาจารย์ที่เขามาสอนพวกบาริสต้าของผมอะคือ
อืม
เขามีฝีมือจริงๆ คืออันที่ 3 คือตอนที่ผมมาก็มาทำเรื่องอาหาร โดยเฉพาะไอ้ตัวพิซซ่าแล้วก็ไอ้พวก smoke ของเราอะครับ
อย่างพิซซ่านี่เห็นบอกว่าเป็น signature ของร้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พิซซ่าของเราจะไม่เหมือนของร้านอื่นตรงที่ว่าเราจะหมักไว้ประมาณ 24-48 ชั่วโมงเพื่อให้มันมีความฟู ซึ่งที่เขาใหญ่เขาจะเน้นพิซซ่าที่บางกรอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือจริงๆอ่ะตอนแรกผมชอบแบบพิซซ่านาโปลีมันจะฟูมากเลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
จริงๆพี่สงกรานต์กับผมชอบเหมือนกันแต่ว่าคือว่าลูกค้าไปไปมาๆคือแบบไม่ชอบเลยก็เลยหาจุดกลางโอเคยังมีความฟูนิดหน่อยแต่ว่าตรงพื้นยังกรอบอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ก็คือผสมผสานทั้งความเป็นตัวเองของเราลงไปแล้วก็ความชอบของลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเห็นว่าใช้เป็นเตาที่เป็นแบบว่า
เป็นเตาถ่านเลยครับ
เป็นเตาถ่านเลยใช่ไหมคะทำไมเราถึงใช้เตาถ่านนะคะ
ใช่ครับ เตาถ่านคือแบบ live fire cooking
อืม
เป็นรสชาติที่เตาแก๊สเตาแบบธรรมดามันทำรสแบบนี้ไม่ได้ใช่ค้
มันจะทำไม่ได
รับพวกลายสีดำๆมันขอบใช่ไหมครับ
ความไม่ไหม้ อ่า
คือคนคนนึกว่ามันไหม้แต่จริงๆอ่ะเราต้องการให้มันมีความไหม้นิดหน่อยเพราะว่าซอสที่เราทำคือเราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ปรุงอะไรเลยครับแค่เป็น
ค่ะ อ๋อ
มะเขือเทศสองชนิด
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีความหวานใช่ไหมครับ
อือหือ
ไอ้ตรงที่ไม่ไหม้อ่ะมันจะมีความขมเพื่อเอาไปตัดกับความหวานกับความเปรี้ยวของรสอื่นในพิซซ่าไงครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับแล้วก็
มันก็จะได้ รสชาติที่ลงตัว
ใช่ครับใช่ครับก็เป็น
อ๋อ
balance ของทุกอย่างอะครับ
โอเคแล้วพูดถึงเมนูอื่นๆบ้างค่ะ
ได้ครับ
เมนูอะไรเลยที่คนมาที่เนี่ยต้องสั่งเลย
คือตอนนี้เราโชคดีมากที่CP กับผมกับพี่การอะคือคุยกันตลอด
อือหือ
แล้วคราวนี้เขาเอาไอ้ตัวซี่โครงหมูอันนี้มาให้เราอะครับ
อู้นี่เลยจานนี้เลย
ใช่ครับนี่คือแบบคือกว่าจะทำไอ้ซี่โครงหมูอันนี้ได้มันใช้ว่าประมาณเกือบ6 ชั่วโมงอะครับ
อู้
ใช่ครับแล้วคือที่ผมรู้เราเป็นร้าน อาจจะมีไม่กี่ร้านที่เขาใหญ่ที่ทำลมควันด้วยไม้100%ไม่มีการตุ๋นไม่มีการอบคืออยู่ในเตา100%เลยครับ
อุ้ยเลิศมากเลยนะคือเขาอบด้วยไม้100%เลย
ครับ 100%ครับ
แปลว่ากลิ่นเนี่ยจะต้องหอมมากๆเลย
ใช่ครับมันจะมีกลิ่นที่หวานจากไม้แต่ว่าคือว่าเราต้องเอาสิ่งที่เรามีในโลโก้ของเราเพื่อจะมาทำอาหารของเราใช่ไหมครับซึ่งเราใช้ไม้กระถินที่เป็นของบ้านเราแล้วก็เอาไม้ลำไยมาจากภาคเหนือ
อืม ซึ่งทางร้านเนี่ยก็เลือกใช้เป็นซี่โครงหมูอนามัยจากทาง CP ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็จะมั่นใจได้เลยถึงความสดสะอาดปลอดภัย
ใช่ครับ
อ่า
เนื้อตัวนี้ก็จะเป็นของเนื้อกำแพงแสนของเกษตรศาสตร์อันนี้อารมณ์ควันประมาณ 14 ชั่วโมง
โอ้
ก็คือว่าใส่เข้าไปคืนก่อนแล้วก็กลับมาตอนเช้า มีคนคอยดูไฟทั้งคืน
อ๋อมาถึงเมนูสุดท้ายค่ะน่าทานมากเลยเมนูนี้อะไรเอ่ย
ครับ นี่จะเป็นตัว pork chop ของ CP นะครับ ตัวคุโรบุตะ แล้วก็จะเป็นมันบด แต่ก็คือว่ามันบดที่ผมชอบคือมันจะเป็น chunky นิดหน่อยไม่ใช่แบบนิ่มไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาลูกค้าก็ทานเขาจะได้แบบความกรึบของมันบดนิดหน่อยครับ
อ่า
แล้วก็คือไงเวลาผมกินพวกหมูหรือเนื้อต้องมีผัก ก็บรอกโคลีกับคะน้าไทย
ค่ะ
ไปผัดก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ตัว
อือหือ
ส่วนซอสก็จะเป็นซอสพริกไทยดำ
นี่แล้วสำหรับเมนูนี้นะแพรบอกเลยว่าแพรเชี่ยวชาญมากเลยค่ะเพราะว่าเขาใช้หมูดำคุโรบุตะจากทาง CP บอกเลยว่าจะมีความหอมมีความนุ่มแล้วก็เนื้อนี่จะมีความชุ่มฉ่ำมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ คือจริงๆอ่ะในร้านของผมอ่ะคือพิซซ่าเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมเป็น signature แต่ว่าคือว่าในอาหารทั้งหมดเลยอ่ะตัว
ค่ะ
pork chop ออกมากที่สุดแล้ว
สำหรับอาหารจบไปแล้วเราก็มีเครื่องดื่มอย่างที่บอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาเด่นเรื่องเครื่องดื่ม
ครับ จากด้านซ้ายนะครับจะมีตัว Melo A&P ก็จะเป็นชา Apple Peach แล้วก็จะมีโซดา
อืม
คือทุกตัว 3 ตัวแรกจะใส่โซดานิดหน่อยเพื่อสดชื่น ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัว
อืม
Pink Paradise นะครับ มันจะเป็นน้ำ ฝรั่ง แล้วก็จะมี Pop Juice
อือหือ
ตัวที่ 3 ก็จะเป็นBerries Around Lavender ก็จะมี Lavender Syrup มี Mixed Berry มี Mulberry แล้วก็จะมีโซดานิดหน่อย แล้วก็อันที่สุดท้ายก็จะเป็นตัว Passion Fruit ปั่น
แพรบอกแล้วว่าร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ถ่ายรูปสวยนะคะอาหารที่นี่เครื่องดื่มที่นี่บอกเลยว่าดีและมีคุณภาพมากๆเลย
ครับ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากมาร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ร้านเราอยู่ที่โรงแรม Porco ใน โบนันซ่านะครับร้านชื่อ Daydreaming เราเปิดทุกวัน ไม่มีวันปิดเลยครับ เราจะเปิดจาก 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับ
นี่สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะมาเที่ยวเขาใหญ่เนี่ยอย่าลืมแวะมาที่นี่นะ Daydreaming Cafe ค่ะซึ่งร้านนี้เนี่ยขอย้ำอีกทีว่าตั้งอยู่ในโบนันซ่าเขาใหญ่ค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทุกช่องทางของ Food Diary by CP เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok นะคะแล้วก็อย่าลืม Subscribe ใน YouTube Channel ให้แพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสัปดาห์หน้าเนี่ยแพรจะพาคุณผู้ชมไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ